สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนพามาเที่ยวป่าอีกแล้วจ้า ป้าเพิ่นเรียกร้อง เราเจ้าของอยากมาเองก็ว่าโลดเด้อ <laughs> มาเก็บเห็ดจ้ะ เก็บเห็ดอยู่ใน ป้ายอมพามา ป้ายอม แล้วฝนเห็นฝูงผึ้งนะ แล้วฝนถ่ายให้เบิ่ง อุปกรณ์คือเก่าจ้ะ ตะกร้า ป้ายอมหนีเขาแล้ว <laughs> ป้ายอมหนีเราไปแล้ว ตัดเอาไข่นะจ๊ะนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันบ่ทันได้ใหญ่นะจ๊ะ มันกำลังใหญ่ ตึ๊ดตึ๊ด มีหอยทากกับโตอีหยัง หอยกินหมด ตะไคร้จุ่มจ้ะ ได้อีกแล้วค่ะ เอ๊ะ นี่มันพรานป่าที่ไหนนะ พรานป่าได้เห็ดแดงเหรอคะ พรานป่าได้เห็ดแดงเมื่อกี้ เห็ดน้ำหมาก ยอมว่าเณรน้อย โอ้ย ป้ายอมเห็นเณรน้อยจ้ะ
เนี่ย เห็ดเหลือง
อู้ โอ้ เห็ดมันปู เห็ดมันปูพร้อม ตาย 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 เห็นเณรน้อยนะ เห็ดมันปูกันจ้ะ ล้างยากเติบอยู่ขี้ดิน เห็ดมันปู เห็ดตะโงกเหลืองจ้ะ ผู้ใดมาคึดฮอดฝนยามเก็บเห็ดมาบัดเนี่ย จิ้มเอา อันนี้กินขามันได้นะ มันจุ่ม ขามันอร่อย ป้ายอม ป้ายอมเอิ้นเห็ดอีคิวซังนะ เห็ดอีคิวซัง
เอ้า มันจะเป็นหัวสักจังซี่ฝน
ฮะ เอาจากเดิม <laughs> อีคิวซังหัวสัก ใช่ฮะ
เห็ดละโงกเหลือง
เห็ดละโงกเหลือง เห็ดอีคิวซัง งอกแต่จิ้มเอากัน อึ๊บ อึ๊บ ไหนดูสิ ป้ายอม
หน้ามุม
ว้าว เห็ดหน้ามุม กินได้อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก เห็ดหน้ามุม กับเห็ดตังไข่เห็ดละโงกจ้ะ สามดอกจ้ะ ตัดเอาเลย
มันไม่แถวนี้นะคะ เกี่ยหา เกี่ยหา โชคดีของเรานะ
มันฝังดินอยู่
เจอเห็ด แบบนี้มันอยู่ใต้ดิน ใต้จังซี่ ถ้าตาบ่ดีก็บ่ได้กินแล้ว
บ่มีตาดีจ้ะ ท่านบ่เคลียร์ <laughs> ไปสิไปเห็นมัน <laughs> ไปสิไปเห็นมันนะจ๊ะ มันอยู่ใต้ใบไม้กันเนาะ
ตาไม่ดีจะไม่ได้กินเลย ฟังนี่แบบนี้นะ
จ้ะ โอ้ เอิ้นเห็ดหน้ามุมดีบ่บุ เปลี่ยนชื่อให้มันก่อน
ดีดี เห็ดเหยียบ เหยียบ นั่น
บู
เขี่ยใบไม้ออกเบิ่งเนี่ย
พี่จ๊ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ละ ตาบอดบอดหาเห็ด
คนตาบอด
คนตาบอดหาเห็ด
นี่
จ้ะ ตึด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  ดอกนี้กัน
พอดีมาถามคนตาบอด
ดอกนี้จะฝนสิเหยียบมันนะ
นี่ เอาเห็ดนี่ก็แล้วคนแตกตึงๆ มาแล้วบาด
โอ้โห ขี้ดินแม่จ้ะ เอาออกบ่ได้จ้ะ มันเปียกต้องไปล้าง
ต้มน้ำร้อน ลวกก่อน
ต้องไปล้างก่อน เอา
ตายบ่ ตายก่อนได้เห็ด
ยังว่าฝนเบิ่งแต่อันเห็ด ฝนบ่เบิ่งทาง
นี่เห็ด
เห็ดอะไรคะ
เห็ดหน้ามุม
เห็ดหน้ามุมเหมือนกัน อันนี้เป็นใบส้มลมนะจ๊ะ ฝนบ่รู้ว่าภาษากลางเพิ่นเอิ้นอิหยัง ฮู้แต่ว่าภาษาอีสานเพิ่นใบส้มลมนะจ๊ะเนี่ย เดี๋ยวหนูลองซิมมือก่อน ป้ายอมบอกว่าคันกินแล้วเปรี้ยวนะแม่น เอา คันมันบ่แม่นน่ะ หนูสิบ่ตายเลยดอก นี่นะจ๊ะ <laughs> นี่จ้ะ ลองซิมดูนะ ถ้าฝนกินแล้วบ่แม่นนี่ เอิ้นรถโรงพยาบาลได้ทันทีเลยเด้อนะ กินใบเดียว แม่นจ้ะ เปรี้ยวมาก อยู่รอบตัวฝนนี่มีแต่ยุงนะจ๊ะยุงเต็มเลย ใบส้มลมผู้ใดขึ้นเขาแล้วสิเป็นลม สามารถเคี้ยวได้นะจ๊ะแต่ว่าสิหายเป็นลมบ่บ่รู้ <laughs> มันเปรี้ยว อันนี้ไข่เห็ดอีหยังบ่รู้จ้ะเนี่ย เก็บมั่วนะฝนเด้อ <laughs> เดี๋ยวถามประยอมก่อนนะจ๊ะ <laughs> กินแล้วตายสิไงแก่ได้ด้วยนี่ นี่ไข่หนึ่งจ้ะ นี่ สองไข่ ไข่ไงคักจ้ะ นี่แกงอร่อย นี่ เอาไม่ออก นี่จ้ะ กูฝนตัดตอนนี้ฝนต้องกิ้มเอานะจึงจะสึกหลัก นี่ ได้สองตัวจ้ะ <laughs> สองตัวขี้กระเดียนสองตัว ถามป่าก่อน อันนี้ไข่เห็ดอีหยังจ้ะเนี่ย
ก็เห็ดละโงกแหละ ถ้าเบิ่งก็รู้จ้ะ นั่นละโงกเหลียง
ว้าเห็ดละโงกเหลืองจริงด้วย
คันบ่แน่ใจก็พาเบิ่ง
มันมีแต่ไข่นะฝนย่านแบบกินแล้วซี่ไงแก่ จ้ะ เห็ดอะไร อ๋อ นี่เห็ดขี้กระเดียนจ้ะ นี่ สมัยเด็กน้อยหลวงพ่อมาเก็บแต่จังซี่แหละจะได้แต่แบบนี้เลย ได้ไปเป็นถ้วยแล้วเพิ่นพาไปหมกนะจ๊ะหมกอร่อย มันหวานจะเห็ดอันเนี้ย ดอกเบลอเลยนะ เอาเห็นบ่จ๊ะ <laughs> เว้าไป เห็ดหน้าแดงจ้ะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดขี้กระเดียนจ้ะ จุ่มมัน จุ่มเล็กๆ
มีคน
ฮะ
มีคนมา เป็นไงให้กัน
จุ่มใหญ่ให้กัน ไหนดูพยายามสิ ตาเหลือนๆเดินข้ามไปได้เนี่ย
ตาเหลือน
ไปยอม
เก็บเอา
จุ่มหูเห็ดขี้กระเดียน มันแซ่บเลยจ้ะนี่มันหวานนะปะยำนะเห็ดอันนี้นะ เห็ด
หมูนี่นี่ นี่
ว้าย เก็บเลยค่ะ พาหมู่มาเล่นป่าซื่อดอกจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ายังเขาเจ้ายังบ่ทันได้มาพากันมาเก็บเด้อนี่จ้ะ มาเก็บเบิ่งซื่อว่ามันมีหรือบ่มี มันยังบ่ได้ขึ้นดีเนาะ
น่าสิเหยียบมันก็เลย
เหยียบเปะเลือดเป็ดเด้อ โอ้โห
เปะเลือดเป็ดบ่
เหยียบเปะเลือดเป็ดบ่บัดนี้เจ้ นาน บักใหญ่เลย
สวยจัง
น้องก็ตาบอด ใหญ่มีสี่ตาใครดอกวะ
ถ้ายังมันหัวเหลี่ยม คันหัวเหลี่ยมมันสิบ่เห็น
ตาเลินๆนะจ๊ะ หาเห็ดก็บ่พ้อ <laughs> เห็ดดอกหนึ่งจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวเพิ่นเอาลงมาให้เบิ่งจ้ะ จืด มาเที่ยวป่า อยู่บ้านมันเซ็งนะ หาเล่นทันนะ
โอ้ย เก็บเอาขามันก่อน โอ้โห โอ้ย ก็ได้เด็ดเอา
ที่ดินติ่นเต็ม
เก็บหอม
นี่ อ้าว เห็นแต่เจ้าของหมู่บ่เห็นนำ <laughs> นี่ดอกหนึ่งจ้ะ หนึ่งนะ สอง สาม สี่ ห้า พอแล้ว หลายดอกเลยจ้ะ เดี๋ยวเฟิร์นตั้งกล้องเก็บกัน
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่
ตูมใหญ่ด้วย
จะยอมงัดเลย งัดเลยค่ะ
เก็บเอาขามันก่อน ไม่เอา บ่เอาดอก
หัวเปี้ยนขี้ดิน
ตูมมันเล็ก
สวัสดี เด็กน้อยผู้น่ารัก หัวเธอเรียกมึงก็ไม่แก้กี่นะ จะเป็นเห็ดหัวเลี่ยมเหรอ ส่วนที่ตั้งชื่อเห็ดไม้ละ เอิ้นบอกหัวเลี่ยมเนาะ โอเคบ่ะ ตั้งกูไปทั่วอะไรฝนเนี่ย
ตอนนี้อันดอกบานนี่สิขึ้น
โอ้ยได้แต่ดอก โอ้ยยุงกัด ไม่เห็นมองไม่เห็นเลย
นี่
ไหนคะ ไหนป้ายอมเปิดสิไหน ว้าว
แม่สอง
สองดอกเลยนะป้ายอมตัดเลยค่ะ
อื้อหือ
มีดอกหนึ่งป้ายอม
คิดว่ากันมาพอ เด้
โอ้
พี่เป็นปลาอยู่จ้ะ
ว้าว
เป็นปลาอยู่
มันหลบซ่อนมันหลบซ่อนค่ะ
อันเงาต้น
ถ้าเก็บเห็ดไปย้อมฝนบ่อยากถ่ายให้เบิ่งดอกฝนรับบ่ได้
กองก้นเจ็บ มันทางยากเนาะ
<laughs> ซอมแนมดูเห็นเห็ดอยู่ข้างใน เอ๊ะเห็ดอะไรนี่มันเห็ดขี้เกียจเดียนนั่นเอง คุณจะเห็ดหน้าขาวคุณนะเห็ดขี้เดียนดอกมันน้อยมันบานเราบ่เอา เอาไปมันก็พังจ้ะมันก็พังกระล่างบ่ได้คือเก่า เอาเห็ดหน้าขาวดีกว่า อันนี้ดอกน้อยมันจ้ะ ดอกน้อยเอาไปไม่ได้ เอาไปก็ไม่เห็นมันหรอกเวลาล่างแล้วจ้ะมันจะ เละตุ้มเปะ ได้เห็น ได้สองดอก มาดูป้ายอมบอกว่าบ่ได้เห็นละโงกบ่เห็นเห็ดละโงกบาน ต้องได้เห็นก่อนนะท่านให้ป้ายอมเก็บ
โอ้เป็นสิ
บ่เป็นอย่างนี้นี่เอง
เพิ่นคือว่าเอา
ป้ายอม มาเก็บเลยสงสัยเพิ่นบ่อยากได้วะ
เพิ่นคือว่าอ้าวเหรอ
เพิ่นบ่อยากได้วะเพิ่นว่า
ใครบ่มีบ่
หาเบิ่งแล้ว
จิบจิบจิบ
อิบอิบ
บ่ดอกเบ้า เข้าไปก็บ่ล่างคือเก่า เอาเป็นดอกมัน
เอาแต่ดอกนะคะ
บ่มีที่แถว
หนึ่งสองสามเลี้ยงเลยแล้วก็สี่โน่นเนาะแต่มันอันน้อยจ้ะมันอยู่กับแบบ แล้วแต่นะจ๊ะบางหมองกระดอกใหญ่ๆบางหมองกระดอกน้อยน้อย เดี๋ยวจะเอาชีดินออก ตึง ดอกน้อยมากเลยนะคะ สามดอก คนเอาขี้ดินออกทีหลัง เอาดอกนี้ก่อน สองดอก นี่จ้ะ มันดอกน้อยของมันเองเลยจ้ะ ฝนบ่ได้เฮ็ดอีหยังมันว่าจ้ะ <laughs> นี่สองดอก อันนี้สองดอกยังน้อยแฮง โอ้ย อันนี้น้อยคักเลยเนี่ย โอ้ย แต่ว่ามันแก่แล้ว แต่มันกำลังสิบานออกมาแล้ว มันเป็น โอ้ย เห็ดอะไรมันน้อยอุบาทว์ เอาขี้ เห็ดชีกระเดียนน้อยจ้ะ ดึงเอาเลย เฟิบ นี่
ซื่อๆ เด้
อยู่กอเดียวเลยจ้ะ
อยู่กอเดียวเลย
กอเดียวแบบ เห็ดอะไรนะคะ เห็ดหน้ามอม
เห็ดหน้ามุม
หน้ามุม
ใส่ตาฝน
ฮะ มันสิเละ
ย่านเตะตาลมเตะ
ย่านเตะตาลม ดอกบาน ดอกบานใส่กระตาหนูบ่ได้
ตาก่อน ตาอยู่ไกล
ดอกบานใส่กระตาฝนบ่ได้เลยจ้ะ
นี่ไง
โอ้ เอาสิ ไปทั้งมีเก็บทั้งเพีย ไปยอมนี่นะ แล้วก็นี้ด้วย พรานป่า พรานป่ายอม <laughs> เอ๊ะ ยังไรนี่ดิ
พรานป่าจะไม่กินป่า
พรานป่าเดี๋ยวจะพาหลงป่าเดี๋ยวนี้บ่ได้นะจ๊ะ อู้ เป็นเงาเลยจ้ะ เดี๋ยวออกมาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยตัดขา จุ๊บ หลบก้อนหินอยู่อะปะยอม
โอ้
หนูว่าสองอันแม่นปะ อันนั้นกับอีกอันหนึ่ง <laughs> อีกหนึ่งขาวๆ อันบ่น่ะ
บ่แม่น
แต่ก้อนหิน
ก้อนหิน
อ๋อ ก็ดอกนี้ก่อนจ้ะ จุ่มนี้ จุ่มนี้
โอ้ย แดงแดง
ตึ้น นี่จ้ะ หมากอันนี้ เพิ่นว่ากินได้คือได้บุ ฝนจำบ่ได้ ตอนมากับหลวงพ่อแต่น้อยแล้วเนาะ แต่น้อยๆ ฝนก็เลยบ่รู้ว่ามันจำบ่ได้แท้ เว้าสู่ฟังซื่อๆ จ้ะ ฝนบ่แม่นซิมเด้ ฝนบ่ได้ซิมเด้ เว้าสู่ฟังซื่อๆ ลืมแล้ว เซาเมื่อยจ้ะ หาเห็ดเมื่อยแล้วก็เซาเมื่อยจ้ะ พักเบรกนะจ๊ะ พาตีกลองเพลแล้วก็หลุมตุ้มเม่งเรียบร้อย โดบกันจ้ะ ก่อนที่เขาสิเป็นลม
โดบก่อน
โดบก่อน
ก่อนสิไปบ้าน
กำลังสิกลับบ้านเนี่ย มุ่งหน้ากลับบ้านแล้ว นะ ชื่นใจ ไวตามิลต้องเข้าแล้วนะคะ <laughs> ม่วนนะ
แต่เอียงสิพาไปไกล ยายย่านยายจำบ่ได้ มันเป็นโลกเป็น มันเป็นบ่อไป
ไปยอม
กับพ่อใหญ่บ่ยากหรอก
ไปยอมย่านพาฝนหลงว่าซั่น ว่าเป็นหยังฝนมีโทรศัพท์ ฝนโทรหาโปรเต็กตึงมารับ
พอถึงบ้านนี่บ่ได้ตาย
เอา เวลาหลงป่าไผสันมาหาเฮา
แน่นอนว่าที่เฮาขึ้นมาลงมา เฮาก็ลงไปเลย ไปเจอวัด
อร่อย
หาก็หาอยู่หั่นก็ได้ หาอยู่ฝั่งพระ มันยาวฮอดพุ่นเนาะ
บ่อยากกลับบ้านไว
<laughs> มีพันไปบ้าน เป็นเขาหาหน่อไม้ต่อว่า <laughs> เขาบ้านเฮา
ให้ไม่ดีตาอีกจ้ะ
แบบโอ๊ะเฮ็ดให้งูใหญ่
<laughs> ขี้กระเดือน <laughs> โอ้ ใหญ่ โอ้ ใหญ่ค่ะ เกี่ยวขี้กระเดือน โอ้ ได้จังซี่ก็ใครว่า มันมีหลายนะจ๊ะ อันน้อยๆก็หลาย
โอ้ ดอกใหญ่
อีกดอกหนึ่ง บ่ใหญ่ อันนี้ดอกน้อยๆ บ่ใหญ่คือดอกมันหนึ่งนะ แต่ว่าอยู่ใกล้กัน มีแต่ดอกบักใหญ่เลย ฮะ ดอกใหญ่แต่ไข่ไม่มี อันนี้เห็ดขี้ไก่เดือนนะจ๊ะ ไม่ใช่เห็ดระโงกนะ <laughs> แต่มันใหญ่เฉยๆ นั่นคู่แฝดจ้ะ ได้คู่แฝดมาพร้อม คู่แฝดเล็ก เห็ดหน้าแล้งจ้ะ
เคลียร์เบิ่งข้างๆ ก่อน
ป้ายอมถามเพิ่นว่าเห็นบ่อีกแล้ว
เห็นบ่
บ่เห็นแล้วจ้ะ ใบไม้บังอยู่ โอ้ ดอกใหญ่ สี่ดอกตาป้ายอมอยู่นี่ โอ้ มด เดี๋ยวให้ป้ายอมเก็บก่อน เคลียร์ต่อบ่ได้ เดี๋ยวมดขึ้นก่อน ชึบ
ขึ้นมาหอมเห็ดต้นๆ
ป้ายอมบอกหอมเห็ดหวนๆ เลยค่ะ
หอมเห็ดหวนๆ เคลียร์เบิ่งแม่นอีหลี ตลอดแม่นๆ ขึ้น
ดอกที่กระกือ ดอกงามๆ เลยจ้ะเนี่ย
เห็นบ่
ตัดขา นี่ ดอกหนึ่งจ้ะ ตัดขา มดก็กำลังขึ้นมา
กำลังขึ้น
มันกำลังขึ้น หนูเลยบ่กล้าเคลียร์
ใส่บุเยบริเห็น
พี่ดอกใหญ่ดอกนึงนี่พี่จ้ะ พี่
โอ้โห
หลบก้อนหินอยู่
หลบก้อนหินอยู่
<laughs> โดดเลย พยายามโดดเลย ก้อนหินพาโดด
ถ้าก้อนหิน ถ้าก้อนหินถ้าอันขวามเลย
เคลียร์ใบไม้เห็ดตีลังกาทวนมา <laughs> ขาหลุดอีก
โอ้ย บ่เห็นเนาะ เป็นหู
ฝนเก็บเห็ดมันปูกันจ้ะ ฝนอยากได้ มันบ่ค่อยหลายเลยจ้ะ ถ้าเกิดหลายๆ เอาไปผัดเนาะ เอาไปผัดแซ่บจ้ะ มันไม่ค่อยเยอะ มันยังเป็นดอกน้อยๆ จ้ะ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วจ้ะ ช่วงนี้ นี่ รออีกเนาะ รออีกสักพักจะใหญ่กว่านี้ เห็ดน้อยจ้ะ เห็ดมันปูเล็ก จ้ะ ได้เวลานักผจญภัยสิกลับบ้านแล้วจ้ะ
อืม
<laughs> ไปยอมยังบ่เลิกละในการเคลียร์หาเห็ด
ก็เลย
<laughs> ไป เราจอดอยู่นี่จ้ะอยู่ซื้อพระจ้ะ
ยาเดียว
พระพุทธรูป พระหินที่เพิ่นเอิ้น
เออ ลูกนี่แหละให้เห็นอยู่บ้านเขา
กลับบ้านเฮาจ้ะ
ได้เห็ด
มาดูหน่อยว่าได้เห็ดอะไร
หลายอย่าง
ได้หนึ่งแกงนะจ๊ะ
เห็ดมันปูเห็ด
เห็ดหนาแหล่เห็ดมันปูเห็ดหน้ามอม
อะไร อืม สามเห็ดสี่เห็ด
สามเห็ดสี่เห็ดเห็ดตะไคร้ กลับบ้านจ้ะ กลับบ้านกัน บ้านไปยอม
ว่าเห็นว่าบอกควาย ควายไหม
มันนกเอียงเลี้ยงควายแล้วจ้ะเนี่ยนกเอียง
เจ้า
นกคอยาว